ครับ
นี่มัน rom-com เหรอ จริงปะเนี่ย
เป็น romantic comedy ครับ
แต่มันมีแต่ในที่ดูมันมีความ action ใส่ไปเยอะมากเลยอ่ะ
มีนักคงนักฆ่าอะไรด้วย
จริงคอเรื่องหลักจะเป็น romantic comedy ครับ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยจะแฝงไปด้วย action ด้วย
ครับ อย่างแรกรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเฟิร์ส
ครับพี่เลโอ
หนูเป็นช่างสักเหรอในเรื่อง
ใช่ครับ
คือยังไงครับบทบาทที่ได้รับ
แล้วก็ผมเนี่ย
คุณยายอ่ะ คุณยายเขาบอกเฟิร์สวาดรูปเป็นเหรอ
skill การวาดรูปมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคล แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเฟิร์สต้องไปเวิร์กช็อปเป็นช่างสักครับ ก็
จริงหรือเปล่าแล้วได้ทำยัง
ได้ไปลองฝึกทำบ้างนิดนึงครับ แต่ว่าพี่โจบอกว่าไปเรียนเพิ่ม
ตอนเธอไปเรียนเธอสักกับอะไรอ่ะ
สักอะไรพี่
บางคนสักกับหนังหมูอะไรเงี้ย
เออ
สักกับแบบแคนตาลูปอะไรเงี้ย
สักกับข้าวตังครับ
จบจบจบ คือไม่ต้องมีหนังเทียมหนังอะไรเลย หนังแท้ได้เลยเหรอฮะ
หนังเทียมหนังเทียม
อ๋อโอเค
ไม่เมื่อกี้ที่บอกว่าภาพซีรีส์เรื่องนี้นะกำกับโดยคุณโจโจ้เนาะคือเขามีทั้งแบบ Only Friends
เพื่อนต้องห้าม
มาม่าโกโก้เนี่ยซึ่งลายเซ็นของคุณโจโจ้เนี่ยเขาจะต้องมีความแบบ
จัดจ้านนะ
ดุจัดแล้วก็เซ็กซี่อ่ะ
เออ
เธอพร้อมสำหรับการเข้าสู่โลกของความเผ็ดดุเร่าร้อนเซ็กซี่กันแล้ว
จริงเฟิร์ส
หรือยัง
เฟิร์สข้าวตังนี่คุ้นเคยอยู่แล้วเปล่า
จริง ๆ เรื่องเผ็ดร้อนเซ็กซี่เนี่ยมันผ่านมาแล้วครับ
เออ
แหละ
รู้มือกันอยู่
ใช่ครับ
ครับผม
บ้านนี้ทางจุงดังอาจารย์
อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ปกติ
ใช่ใช่
จะเห็นจุงดังเนี่ย จะเป็นแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเรื่องนี้ dark
ก็เอาจริงๆนะก็ขอโทษหมัมหมีทุกคนกันนะ อันนี้เป็น feel แบบฉีกไปเลยก็คือแบบปกติเราจะเล่นในโรงเรียนรั้วมหาลัยอย่าง part หนึ่งผมก็ Summer Night ก็จะเป็นแบบกลับไปเป็นม.4 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ก็คือพ้นรั้วโรงเรียนหมดแล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็คือมาแบบฉีกบทไปเลย ไม่ใช่ฉีกบทไม่พอฉีกเสื้อให้ดูด้วย
เออ
ไอ้ยา
ไอ้ยา
ไอ้ตะเกียฉากลงรถอะโอ้โหยังไง
เนี่ยเมื่อกี้แบบโอ้โหดึงมาแบบเป็นฉากเปิดตัวใช่ไหมนี่ก็คือการ
เนี่ยทั้งข้าวตัง
ใช่
ทั้งจุงอ่ะ
ครับ
ครับ
เหมือนเป็นการฉีกจากสิ่งที่ตัวเองเคยเล่นมา
ครับใช่ครับ
พวกผมเล่นเป็นพี่น้องกันครับ
ใช่พี่น้องกันด้วยครับ ใช่ซึ่งจุงเนี่ยจะรับบทเป็นพี่ชายข้าวตัง
ครับ
ครับผม
ได้ไหมครับ เป็นพี่ชายได้ไหม
แล้วยังไงมันทำไมเขาถึงต้องไปจีบนักฆ่ากันหรือยังไงฮะคอนเซปต์เรื่องคร่าว
คือจริง ๆ ต้องเท้าความตั้งแต่ชื่อตัวละครเลยครับคือผมสงสัยมากว่าชื่อตัวละครเนี่ยทำไมมันถึงมีความแปลกอยู่คนเดียว
ครับ
อ่ะเธอชื่ออะไร
ให้ดังแนะนำตัวก่อน
อ้าว
เอางี้เลยผมในเรื่องนะชื่อว่าสไตล์
สไตล์
อะไรนะครับอะไร
สไตล์
Oh my god
คือพี่โจบีมาสไตล์ไม่ได้ไม่ได้
ต้อง
สไตล์
สไตล์
ต้องมีแบบ
Sorry, sorry, once again, once again.
สไตล์ก็คือชื่อทุกคนเนี่ยจะมีความแบบอย่างนี้หมดเลยจะมีความฝรั่งหมดเลย
อ่ะนี่
อ่ะแล้วชื่อทรายจุงชื่ออะไรจ๊ะ
ของผมเป็นฟาเดลครับ
ฟาเดล
มีความแบบมีความอะไร
เออ
ฟาเดลฟาเดลครับ
ฟาเดลอ่ะข้าวตัง
ไบสัน
ไบสันไบสัน
เป็นแบบว่าเหมือนวัว
เออ
แรง
ไบสันครับไบสัน
คุณยายใจเย็นโอ้โหเขาดุขนาดนั้นอ่ะไบสันและ
ฟาเดลสกะสไตล์
สไตล์
สไตล์
ฟาเดล
ไบสัน
การ
เออทำไมชื่อเรามาดูแบบว่าใสๆอยู่คนเดียว
ผมเป็นคนไทยเชื้อสายไทย อยู่ที่ประเทศไทย
เออ
ครับ
ก็เลยการ
การแต่ว่ามีความพิเศษเพราะว่าสะกดว่าต่อเต่าไม้โทนอนหนูให้ออกเสียงว่าการ
ครับครับก็จริงๆในเรื่องเนี่ยเฟิร์นรับบทเป็นช่างศักดิ์ครับทุกคนก็ในเรื่องมันจะดำเนินไปด้วยการที่ตัวการเนี่ยครับไปเจอกับตัวไบซันครับแล้วก็เกิดเป็นความสัมพันธ์แบบ one night stand เกิดขึ้น แต่ว่าพอ one night stand มันจบลงเนี่ยความรู้สึกของเรามันพุ่งพล่านมันอยากจะรู้จักเขามาก
เรียกร้อง
เออ
ใช่ผมก็เลยต้องไปตามสืบว่าตัวไบซันเนี่ยเป็นใคร บวกกับในจังหวะเดียวกันครับผู้กองตำรวจเขาได้มาเสนอกับผมว่า ถ้าผมไปตามสืบว่านักฆ่าคนนั้นเนี่ยจะตามฆ่าใครได้เนี่ยเขาจะล้างประวัติอาชญากรรมให้ผม
อ่า
แล้วพอผมตามสืบไปเรื่อยๆเนี่ยเรื่องมันก็พลิกล็อกกลับมาอีกครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ผมตามสืบก็คือไบซัน
ครับผมใช่
อ่ะมันไม่เรื่อง